สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube วรนุชนะคะ วันนี้มาเปิดแบ่งปันวัตถุมงคลหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นจังหวัดชัยนาทค่ะ ลำดับแรกก็จะเป็นรูปถ่ายนะคะ รูปถ่าย อายุวัฒนมงคลปีหกหกนะคะ สร้างเพียงหนึ่งร้อยบาทนะคะ ด้านหลังก็จะมีปั๊มสิงห์ อันนี้รอยจานหลวงพ่อด้านหน้าและด้านหลังนะคะ สร้างแค่หนึ่งร้อยบาทนะคะ มีจีวรแล้วก็เกศาหลวงพ่อด้วยค่ะ เก้าร้อยบาทค่ะ รูปถ่ายอายุวัฒนมงคลปีหกหกค่ะ สร้างหนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งในหนึ่งร้อยบาทค่ะ เก้าร้อยบาทค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อวิชัย หลังยันนะคะ ด้านหลังก็จะมีตะกรุด ตะกรุดสามกษัตริย์นะคะ มีจีวรแล้วก็มีสายสิญจน์ค่ะ รูปถ่ายหลังยันตะกรุดสามกษัตริย์นะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ด้านหลังตะกรุดสามกษัตริย์แล้วก็มีจีวรแล้วก็มีสายสิญจน์นะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็จะมีเหรียญเม็ดแตงนะคะ เม็ดแตงสามเหรียญนะคะ เม็ดแตงสามเหรียญ เหรียญเม็ดแตงนะคะ เหรียญละสามร้อยบาทค่ะ จะมีอัปปาก้า มีทองแดงแล้วก็ทองเหลืองนะคะ เม็ดแตง เม็ดแตงนะคะ เหรียญละสามร้อยนะคะ เม็ดแตง แล้วก็จะมีเสมาหลังสิงนะคะ เสมาหลังสิงห้าร้อยบาทค่ะ เสมาหลังสิง ห้าร้อยบาทนะคะ ซื้อก็ไม่โฟกัสเท่าไหร่กล้อง เสมาหลังสิ่งนะคะ ห้าร้อยบาท แคปรูปมาสอบถามได้นะคะ ก็มีพระปิดตาค่ะ พระปิดตานำโชคเลี่ยมแล้วนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ พระปิดตานำโชคนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เลี่ยมแล้วค่ะ ก็จะมีขุนแผนรุ่นหนึ่งนะคะ เลี่ยมแล้วเหมือนกันนะคะ ขุนแผนรุ่นหนึ่ง ด้านหลังจะอุดเทียนชัยหลวงพ่อกวยปีสองหนึ่งนะคะ แล้วก็มีจีวรหลวงพ่อด้วยค่ะ มีจีวรหลวงพ่อวิชัยด้วยนะคะ ขุนแผนรุ่นหนึ่ง ขุนแผนรุ่นหนึ่ง สี่ร้อยบาทค่ะ เลี่ยมให้เรียบร้อยนะคะ สี่ร้อยบาท สนใจรายการไหนแคปรูปมาสอบถามได้นะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วก็จะมีรูปถ่ายขนาดหกคูณแปดนิ้วนะคะ หกคูณแปดนิ้ว สองร้อยบาทค่ะ เอาไปใส่กรอบตั้งโต๊ะสวยมากเลยนะคะ รูปถ่ายขนาดหกคูณแปด ใส่กรอบตั้งโต๊ะได้นะคะ สองร้อยบาทค่ะ สนใจรายการไหนแอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง เก้า หก ค่ะ แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะคะ แอดไลน์มาสอบถามได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ